ดูแลฝ้าอย่างเห็นผลปลอดภัยได้ ต้องรู้ สาม ข้อนี้ค่ะ เมื่อเรากำลังดูแลฝ้านะคะ เราก็อยากรู้ว่าการดูแลของเราเนี่ยมาถูกทางหรือเปล่า น่าจะพังไหม ฝ้าจะจางไหม วันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ต้องรู้ สาม ข้อนี้ ข้อแรกนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่มีสิทธิ์จางลงได้ อันนี้เป็นข่าวดีค่ะ อย่าเพิ่งตกใจไปว่ามันไม่หายขาด เราต้องอยู่กับฝ้าแบบนี้เป็นปื้นๆตลอดชีวิตหรือเปล่า ไม่นะคะ การดูแลที่ดีก็สามารถทำให้ฝ้าเราจางลงได้ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับโรค ก็คือเหมือนโรคประจำตัว ที่ไม่หายขาดไปไหนยังอยู่กับเรา เช่น บางคนที่เป็นเบาหวาน ความดันสูง คนที่เป็นคอเลสเตอรอล เขาเองก็ต้องดูแลกินยา ดูแลสุขภาพ รักษาร่างกายให้ดี นอนหลับพักผ่อนไม่เครียด ออกกำลังกายบ้าง และก็ควบคุมอาหาร กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้มันก็ลิงก์กันนะคะ ว่าเหมือนกับฝ้าเราเช่นกัน ถ้าเราดูแลดี ใช้สารสกัดที่ดีไปช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้าจางลง เม็ดสีเมลานินมันจางลง ดูแลด้วยการทาครีมกันแดดที่ดี มีเกราะคุ้มกันที่ดี เราออกกำลังกาย เราไม่เครียด เรากินอาหารที่ดีมีประโยชน์ แน่นอนฝ้ามันก็จางลงได้ เพราะว่าเราดูแลทั้งภายในภายนอกอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราดูแลไม่ดี ก็เหมือนกับเบาหวาน อาหารไปกินหวานมากเกินไป เค็มมากเกินไป นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเครียดอีก อ่า เบาหวานระดับน้ำตาลมันก็ขึ้น ก็เหมือนกันค่ะ ฝ้าก็เหมือนกัน ถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีพอ หรือว่าเราออกไปลุยกลางแจ้งกลางแดดไม่ทาครีมกันแดดเลย แล้วก็กินอาหารไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้แน่นอนก็ทำร้ายผิวทำให้ฝ้าเนี่ยข้อสองเลย กลับมาเป็นใหม่ได้ ดูแลดีๆแล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ถ้าดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ ทั้งเรื่องของภายนอกการทาครีมด้วย แล้วก็สุขภาพภายในด้วย และข้อที่สามค่ะ สิ่งที่ต้องรู้เลยก็คือ ห้ามใช้ครีมแรงสารแรงเด็ดขาด ครีมแรงสารแรงเนี่ยก็ประกอบด้วยกันว่าเป็นอ่าอย่างเช่นครีมที่มีสารประหลอด ไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์ สิ่งที่เขาได้เมื่อคือทำไมคนถึงชอบใช้ต้องบอกว่าบางทีแล้วมันผสมอยู่ในครีม สิ่งที่เห็นผลเลยคือขาวไวมาก สามวันเจ็ดวันจากเป็นสิวจากหน้าพังหรือว่าเป็นฝ้าอยู่มันขาวดี ขาวไว สิวยุบไว หน้าจากที่สักๆมันนุ่มอย่างรวดเร็ว อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันดีในตอนแรกแต่มันอันตรายในตอนหลังนี่แหละค่ะ เพราะว่า สารพวกนี้มันทำร้ายผิว สิ่งที่ได้ขึ้นมาคือกลายเป็นคนที่ผิวบาง ไวต่อแสงระคายเคืองง่าย หลังจากที่เราหยุดครีมมีสาร แน่นอนอาการมันกลับขึ้นมาหมดเลย ทั้งหน้าเห่อแดงสิวเห่อ บางคนเนี่ยหน้าแดงปลื้ดเลยนะคะ พอไปโดนแดดนิดหน่อยฝ้าขึ้นเป็นปื้นเลย กลายเป็นฝ้าถาวร นี่คือ ผลข้างเคียงของครีมมีสารที่อันตรายมากๆ ยังไม่นับว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ให้นมบุตรด้วย แล้วไปใช้ครีมมีสาร อันนี้อันตรายสุดๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเข้าสู่กระแสเลือดได้ อันตรายต่อเด็กในท้อง แล้วก็ลูกที่กำลังกินนมด้วยก็ขอเตือนกันไว้เลยนะคะว่าการดูแลฝ้ามันมีทิศทางของมัน มันมีวิธีที่ถูกต้องของมัน สามารถจางลงได้ แต่ไม่ต้องด่วนไวใจร้อนไปหยิบจับครีมมีสารมาใช้ ไม่เช่นนั้นแล้ว หน้าพังแล้วเกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ อยากจะฝ้าจางเห็นผลปลอดภัยแบบไร้สาร ต้องบอกว่ามีเรามีแนะนำเลยเป็นขั้นตอนง่ายๆจาก KETHY เริ่มจากการบำรุงนี่เลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้เราทำขึ้นมาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีฝ้า เพื่อไปลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนด้วยสารสกัดธรรมชาติ รวมไปถึงมีตัวที่ไปช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะว่าการดูแลฝ้าถ้าหน้าแห้งถือว่าดูแลฝ้ามาผิดทาง หน้ายิ่งแห้งฝ้ายิ่งชัดค่ะ ดังนั้นเราต้องเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น แล้วก็มีตัวไฮยาลูรอนนะคะ ไปเพิ่มคอลลาเจน ไปเพิ่มเรื่องของ Wrinkle Fill ลดริ้วรอย แล้วก็มีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ที่เป็นลดอาการอักเสบ ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ทำให้อาการแสบแดง อาการแพ้สารดีขึ้นด้วย ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ ทักเข้ามาได้ที่ KETHY เลยนะคะ นี่เลยค่ะ